สบายดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้กาน้าก็สิมาก่อนี่ ก่อ <laughs> สองก้อนพี่น้อง <laughs> ให้มันแล้วมื้อนี้ละ โอ้ หลายมื้อ ก็มีน้องชายมาซอยมื้อนี้ ครับ เอ้ย
สบายดีเด้อ
<laughs> เพิ่นเฮ็ดช่องเด้อพี่น้อง ชื่อช่องแนวใด
บ่าวพระพาลุย
ฮะ
บ่าวพระพาลุยเด้
โอ้ <laughs> ภาพ
เออ มัน
ภาพ เดี๋ยว ภาพพาลุยเด้อ
ภาพพาซิว
ภาพพาซิว เออ ภาพพาซิวเด้อพี่น้อง
ภาพพาลุย เอ้า ลืมเลย
เพิ่นเฮ็ดได้จักคลิปแล้วภาพ เฮ็ดได้จักคลิปแล้ว
สองคลิปบ่
สองคลิป <laughs> บ่าวแพนเพิ่นก็บ่สบายเด้อมื้อนี้พี่น้อง
ภาพพาลุย
ก็ได้ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ โอ้ ร่างกายก็จะอ่อนเพลียพี่น้อง กินยาซุ่มหนึ่ง แฮงพี่น้องเอ้ย
ก็พักผ่อนบ่าวแพน ค่อยเฮ็ดกับบ่าวภาพก็ได้
เดี๋ยวน้องพรเจ้ามาช่วยวะ ให้มันแรงมาก่อน เดี๋ยวมาช่วย
เออ พักผ่อนก่อนก็ได้บ่าวแพน เอ้ย เฮ็ดกับบ่าวภาพ เปิดน้ำมันแหละบ่าวแพน เปิดปิดก๊อกตัวนี้ก่อน
ลงเลยจังใดเนาะ
มื้อนี้เฮาก็สิมาก่อคือเก่าแล้วพี่น้อง มาก่อสองแถวแล้วเฮาสิใส่ตะหน่าง มาก่อ อันนี้จักก้อน อันนี้สามก้อน เฮาก็ได้สามก้อน ก่อขึ้นอีกสองก้อนพี่น้อง แล้วก็เจาะเหล็ก แล้วก็ใส่ตะหน่างพี่น้อง ตาอ้นก็ไปตลาดเด้อพี่น้อง ไปเลือกส่งเครื่องจำนำนะพี่น้อง เพิ่นว่าสิซื้อให้กาน้าสองโต โตหนึ่งก็บ่แพงดอกพี่น้อง โตหนึ่งก็ประมาณ โต 20 บาท โอ้ บ่แม่นว่ะ โตประมาณ 40 บาทนะพี่น้อง 40 42 บาทนั่นแหละ 15,000 นะพี่น้อง แต่เงินบาทก็ลดๆ ลงๆ นะ ขึ้นๆ ลงๆ แต่ <laughs> ก็ได้น้องชายมาซอยพี่น้อง เพิ่นก็สิมาโปรโมทช่องเลย บ่าวภาพพาซิวเด้อพี่น้อง
โอ้โห
ฝากติดตามหน่อยเด้อ บ่าวภาพ ภาพพาลุยแท้กันเนาะ
เอาเป็นภาพพาลุยเลยเป็นยังเนาะบัดนี้
ภาพพาซิวเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเพิ่นนะ แล้วมีสิให้น้องเก็บไม้พี่น้อง อนามัย เก็บเนาะ ส่วนเสาต้นนี้เฮาก็สิมาใส่หว่างนี้เด้อพี่น้อง เสาที่มันเหลือต้นหนึ่ง สิเอามาใส่หว่างนี้พี่น้อง <laughs> หว่างมันเป็นหว่างหมาเข้าได้ บางเทื่อเข้าฮอดคนไปเลยเนาะพี่น้อง สิมาใส่ตันซะ บางเทื่อย่านแบ้ย่านหยังหมุนเข้ามา โอ้ย เช็ดตันตู้แล้วบัด ตู้ตันไก่ เฮ็ด อันก็ต้นมะพร้าวที่ปลูกไว้มื้อนั้นแหละพี่น้อง บ่าวแพนปลูก ต้นมะพร้าวไผ่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิลมๆ หน่อยเด้อพี่น้อง แดด แดดแต่มันจากลม นี่ก็เป็นผักต้นหมากยม นี่ก็ที่กลมาปลูกมื้อวานนี้ เว้ย แต่โดนแล้ว ปลูกประมาณได้ 2-3 อาทิตย์แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ตาอ้นมาแต่ตลาดเด้อพี่น้อง ซื้อหยังมาฝากนะตาอ้น
ซื้อส่งจ้า
อ๋อ ส่งจำนำเด้อพี่น้อง
บ้า ส่งจำนำอยู่ไส ยังมีป้ายอยู่ว่า
มีป้ายเนาะ โอ้ บ่แม่นเนาะ กระบะเมียข่อย
ไผสิซื้อส่งจำนำให้เว้า เห็นว่า
สองโต
ป้ายยังบ่ได้ออกเลย
เอางามงามงามเนาะพี่น้อง มา มาลองใส่กันก็ได้ตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้
มักบ่
มักดี
มักดี
อ่ะ มักแล้วไป
ป้าสิลองนี่เลย
เห็นว่าก็ได้
โพดโพด
ต่อได้เลย
ฮะ 25,000 กีบ
25,000 25,000
ฮะ 31 น้อยบ่พอดีนะ ได้แล้วบัดนี้ ไปเฮ็ดเวียกสำบายใจจังมัน
เออ เป็นเสื้อยืดเนาะ เวลาหนักตอนนี้เนาะ
ขอบคุณก่อน
ต้องขอบคุณตาอ้นเลยเนาะ
<laughs> โอ้ นบอีกแล้วพี่น้องจ้า
จำนวนสองโตพี่น้อง
จำนวนสองโต
รู้สึกดีใจหลาย
โอ้ ดีใจหลายบ่
แม่น ขนาดผมมีส่งขาสั้น ขาสั้นตัวเดียว พอดีเราไปซื้อเป็นสามโต ขาสั้น
อ้าว เฮ็ดเวียกได้แล้วเนาะบัดนี้
จ้า ตอนนี้มาสมปูน อันนั้นเด้อพี่น้อง สมปูนที่ก่อแล้ว
เนี่ยแขน ตั้งกล้องแล้วบ่
<coughs>
พอภาพก็ได้มาเฮ็ดงานซอยอ้ายเพิ่นอีกแล้วพี่น้องจ๋าเปิดแล้วบ่ซ่องฮะ
เสร็จแล้ว
ซื้อซ่องนะใด
สองเสียง ภาพปลาซิว
ภาพพา
ซิวเด้อพี่น้อง
บ่ภาพพาซิว
กดติดตามไปเด้อว่ะ
คือว่าบ่ภาพพาซิว
แต่แล้วเอากับหมูกัน
คืออยากได้ชื่อนี่ ก็เลยพาซิวซิว
มันว่าง่ายดี ที่อยากตั้งชื่อ
หาคนตีอยู่
สื่อมันเวอร์โหดกับอยากตั้ง แบบง่ายๆรู้ว่านะ
ง่ายบ่นี่ฮะพาซิวซิวนี่ได้ <laughs>
เอาเร็วนะ
ใส่ส่งนี่ละคือตุ๊ดเลย
นะ
เอาละ
ทำไมกินงงไปก่อน
หน้าดำหน้าแดง มันได้บอกให้ข่อยเอาเจ้า มันเอาคือกับมึงน่ะ มึงเอาหมอก
แม่นบ่ภาพ แม่นบ่
ข่อยก็เลยเอา
แม่นบ่
ไปได้
มันบอกข่อยเองเลยมึงเอารุ่นนี้
โอ้แสดงว่า เอาข่อยนี่น้องบอกยังเอามันบ่
หน้ามันบ่ค่อยมีสมองก็บอกมันไปซื่อๆ
บ่ บ่ค่อยมีสมองว่าซั่น
ยอมมันซื่อ
มันบอกว่า คนไว้ทำข่อยมันบ่เหมาะกับข่อยหรอก มึงอะ
ต้องเอาสาวแก่แม่นบ่
เออเอาคนสำเจ้า
<laughs> ติ
ความจริงเลยพี่น้อง
อืม
ก็เลยได้มักตะอ้นมาพูดมาเลย
ก็เลยได้มักตาอ้นเลย
ตอนแม่แต่ละคนมาก็บ่อยากเชื่อแล้วบ่อยาก
เป็นยังต้องเสืออัน หมอภาพเดี๋ยวนี้
เชื่อสุภาพเด้อพี่น้อง
โอ้เสือน้องชาย
แม่น
ให้น้องชายเอาสาวแก่งั้นเถอะไป มา
เออให้อ้ายชาย ก็บ่ได้แก่มันว่าตอนนี้ก็พอดี
อืม บ่ได้แก่บ่
บ่ได้แก่เด้อท่านเจ้า พอดีพองามพี่น้องเลย
อืม แม่นบ่เนาะ คือว่าเอาเด็กน้อยคือกันหัน
เอาบ่ได้แล้วแบบนี้มัน
เอาบ่ได้แล้วเนาะ
ຄັນເຮົາ
ຖ້າຜູ້ສາວມາຈີບ
ພີ່ນ້ອງເດີ ມັນຊິຈັບ.
ຮະ?
ຕໍ່ໜ້າເພິ່ນວ່າຖ້າຜູ້ສາວມາຈີບເອົາເພິ່ນວ່າ.
ຖ້າຜູ້ສາວມາຈີບເອົາ.
ແມ່ນແຫຼະ ແຕ່ຈີບສາວບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງເພິ່ນວ່າ.
ມີຢູ່ບໍ່ເພິ່ນ ຄົນເພິ່ນຄຸຍນະກະ ກ່ອນໜ້ານັ້ນໄໝ ກ່ອນຊິມາຄົບເອື້ອຍຫັ້ນ?
ໂອ້ຍ ຈັກຮູ້ຄືກັນ.
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ມີຢູ່ບໍ່ນະ?
ມີຢູ່ບໍ່? ມີຢູ່ບໍ່ກະນະ?
ມີບໍ່ນະ?
ບໍ່ມີ. ສະແດງວ່າຂີ້ຮ້າຍແຮງ ບໍ່ມີຄົນອັນຄຸຍເລີຍບໍ່ນະ?
ກໍບໍ່ໄດ້ປານນັ້ນນະ ກໍຍັງບໍ່ທັນ ມີຫາເງິນ
ມີແຕ່ຫາລັກແນມຜູ້ສາວ.
ຍັງຢາກຫາເງິນ ບໍ່ມີເງິນກໍເລີຍບໍ່ກ້າຈີບຜູ້ສາວແມ່ນບໍ່? <laughs> ເວົ້າແລ້ວຫົວ ຄວາມຈິງໄດ໋ນີ້ຮະ. ຄູ່ມື້ນີ້ບໍ່ມີເງິນຈະບໍ່ກ້າຈີບເຂົາແລ້ວ. ສູງສ່ຳກັນບໍ່ສອງອ້າຍນ້ອງນີ້?
ເຮົາໄດ້ສູງກວ່າ.
ສູງເທົ່າໃດພາບ?
78 ບໍ່? ເກືອບ 80.
ແມ່ນບໍ່?
ເອົ້າ ຕົວຍັງເນາະ.
ແຕ່ຄະນະຫຸ່ນດີກວ່າເດີພີ່ນ້ອງ.
ໝ່ອງໃດວະ?
ໂອ້ຍ ຕາຍແຫຼະ.
<laughs> ຍ້ອງເອົາແຕ່ເຈົ້າຂອງເນາະພາບ.
ຊື່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຊ່ວງກ່ອນນະໂຕໃຫຍ່ກວ່ານີ້ໄປ.
ເອົາໃຫ້ອ້ວນຂຶ້ນກວ່ານີ້ຈັກໜ້ອຍແດ່ພາບ ຈ່ອຍກະດັກກະດໍ.
ຂ້ອຍຊິເພີ່ມຢູ່.
ຜູ້ອ້າຍນະເລີ່ມອ້ວນຂຶ້ນແລ້ວພຸ້ນ. <laughs> ມັນກິນຫຼາຍ ເລີ່ມກິນຫຼາຍ ມັນອ້ວນແລ້ວ. ມານີ້ດຸໆ ຈະໄດ້ອ້ວນ.
ກິນເທົ່າໃດກໍບໍ່ອ້ວນເຮົານະ ພໍລີ.
ອ້ວນ ເປັນຫຍັງຊິບໍ່ອ້ວນ? ຜູ້ດີເຖື່ອນແຮງແຊວຢູ່ ບ່າວເສື້ອສີຊົມພູ. ຕິດຕາມເພິ່ນແດ່ເດີຈ້າ ຜູ້ດີເຖື່ອນ ບ່າວພາບພາຊິວຊິວ ຊື່ຊ່ອງເພິ່ນ.
ພາບພາຊິວເດີພີ່ນ້ອງ
ພາຊິວ
ພາບພາຊິວ.
ຮະ? ປາຊິວບໍ່? ພາບປາຊິວບໍ່?
ພາບພາຊິວອະ.
ອໍ ພາຊິວ ນຶກວ່າປາຊິວຊະດອກ.
ທິດໜ້າກໍຍັງປ່ຽນຊື່ໃໝ່ອີກ <laughs> ມາອີກ.
ເອົາ ຄືຊິປ່ຽນ?
ມາຈະປູໄປນະມັນຢູ່
ຕັ້ງແນວໃດກໍແນວນັ້ນແຫຼະ ພາຊິປ່ຽນໄປປ່ຽນມາ.
ເນາະ ແລ້ວຖາມວ່າເບິ່ງກໍ ມັນກໍໄປໄດ້ແຫຼະ ພາຊິວ ຄິດໄປຄິດມາ.
ເພິ່ນຍັງຄິດລັງເລກັບຊ່ອງເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງຈ້າ.
ຕ້ອງເຮັດຄລິບ ຕັ້ງໃຈເຮັດຄລິບ ເຮັດລົງຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ແຫຼະ.
ໄດ້ລັກແລ້ວເນາະ.
ສອງຄລິບ.
ບ່າວພາເພິ່ນຊິຮຽນກໍ່ບລັອກຄັ້ງແລກເດີພີ່ນ້ອງจ๋າ ເພິ່ນບໍ່ທັນເຄີຍກໍ່ຈັກເທື່ອ.
ຄົນກໍ່ບໍ່ ພາກໍ່.
ຮະ? ກຳລັງຮຽນງານນຳອ້າຍຢູ່ ບໍ່ທັນລະເປັນງານປານໃດ ເປັນແຕ່ກຳມະກອນເນາະ.
ກໍ່ບໍ່ເຈົ້າ ກໍ່ບໍ່?
ເອີ ກໍ່.
ກໍ່ບໍ່?
ກໍ່.
ມາຈັບ ໄດ້.
ມັນຊິແລ້ວໄວແລ້ວ ຂ້ອຍເຫັນນະ.
ເຮັດດີໆ ພັບເດີນເດີນ ເວລາໂຕປູນ.
ເອົາ ສອນ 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 ອ້າຍກຳລັງສອນງານນ້ອງຢູ່. ໂບະປູນໃສ່ ໂບະປູນໃສ່ ເອົາອິດໄປຕັ້ງມັນ.
ທີ່ເຂົາບອກນີ້ງ່າຍ
ກະໜ້າອ້ວນເລີຍ ກະໜ້າ ໜ້າເລີ່ມເຕັມແລ້ວ ຕຸ້ຍແລ້ວ. ຈັກໜ້ອຍຊິກແພັກເພິ່ນກໍຫາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງจ๋າ.
ເຈົ້າລ້ຽງດີ.
ເພິ່ນໂຊຕະຫຼອດດອກຊິກແພັກເພິ່ນນະ. ດຽວເພິ່ນກໍບໍ່ມີແລ້ວ ເພິ່ນກໍມີພຸງຍຸຍອອກມາແລ້ວ.
ພີ່ນ້ອງຂະໜາດ
ບໍ່ມັກວະ <laughs> ບໍ່ມັກມີພຸງ ພຸງທ້ອງໂຊນນະ.
ໂອ້ຍ ຈັກກິໂລເດເຈົ້າ?
ຮະ?
ຈັກກິໂລເຈົ້າ?
50 ປາຍແລ້ວ.
ເທົ່າໃດປາຍອະ?
ປະມານສອງນີ້ລະ 52.
ແຕ່ວ່າຕຸ້ຍແລ້ວ.
ຕຸ້ຍເດ້ ຜູ້ຍິງອະຕຸ້ຍໄດ໋ຊ່ຳນີ້ນະ. ບັດຄວາມສູງເຮົາພັດ ເອື້ອຍພັດເຕ້ຍເນາະ.
ບໍ່ ເອົາອອກມາເບິ່ງເຕ້ຍ ຄົນນ້ອຍ
ເກືອບ 60 ແລ້ວນະ.
ຕົວເລັກ.
ເດ້ ອຸ້ຍ ເວົ້າເອົາໃຈກັນຕະຫຼອດເນາະ.
ຄົນເຕ້ຍ
ບໍ່ຕຸ້ຍກັບບໍ່ຕຸ້ຍ.
ຄົນນ້ອຍ.
ຂ້ອຍຕ້ອງນ້ຳໜັກສ່ຳກັນກັບຄວາມສູງມັນພໍດີ 45 ຈັ່ງຊີ້ພໍດີ. ຜູ້ຊາຍນ້ຳໜັກຫຼາຍຢູ່ແລ້ວລະ ຈ່ອຍກໍຄືວ່າໜັກກະດັກກະໂດ.
67.
อ๋อ อีกหนักหน่อย
ເອົາ ໜັກບໍ່? <laughs> ເບິ່ງເພິ່ນຊິກໍ່ຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ໂຍດຕົກຫັ້ນແລ້ວ.
ຕິດຄາງ.
ບໍ່ເປັນຊ້ຳບາດ.
ຕາຍແລ້ວບາດນີ້ ບາດນີ້ ກໍໜັກໜ້ອຍເນາະ ທຳມະດາເລີຍ.
ເອົາ ເປັນບໍ່ບາດນີ້ ເປັນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ແລ້ວກໍຢ່າ ປ່ອຍອ້າຍເຮັດເດີ.
ໂອ້
ຫັ້ນແລ້ວຊາດ.
ຍາກເດ້ນາຍ.
ຍາກວ່າຊັ້ນ.
ໃສ່ໂລດ ໃສ່ໂລດ ເອົາໂປ້ເອົາສ່ຳນັ້ນ.
ເອົາ ປ່ອຍໃຫ້ອ້າຍເຈົ້າເຮັດຊະ.
ລອງໂປ້ກ່ອນ.
ໂປ້ຍັງມັນບໍ່ມີປູນໃສ່ນະຫັ້ນນະ ອ່ານພາບ.
ບໍ່ເອົາຕູ້ແລ້ວຄັບ ໂປ້ປູນໃສ່ທີຫຼັງກໍໄດ້.
ຫັ້ນ ຄັນຜູ້ເຂົາເປັນແຫຼະ ຖິ້ມໃສ່ ຖິ້ມໃສ່ໂລດ.
ໜັກເກີນ.
ຄືກັນກັບເຮັດຢູທູບນີ້ແຫຼະ ຂອງງ່າຍໆ ກໍລາງຄົນກໍເຮັດບໍ່ເປັນ. ແນວນີ້ລະ ຜູ້ເປັນແລ້ວກໍຄືງ່າຍ ຄືກັນກັບກໍ່ອິດນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນບໍ່ກະນະ?
ຈ້າ.
ຄືເຈົ້າເປັນແລ້ວເຈົ້າກໍງ່າຍແມ່ນບໍ່?
ອິດໜັກຈັບຍາກໄດ໋.
ໜັກບໍ່? ຜູ້ເປັນເຂົາກໍຄືເບົາຫັ້ນແຫຼະ. ເຊົາ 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 ບໍ່ຄື ບໍ່ຄື.
ເບິ່ງກ່ອນ ຈັບໄດ້ລືມເລີຍເດ້ບາດນີ້. ໄປໃສ່ກ່ອນຈັ່ງໂບ້ກໍໄດ້ ມຶງເຮັດນະ ບໍ່ ໄປໃສ່ກ່ອນເລີຍເນາະ. ແມ່ໄດ້ແມ່ໃສ່ກ່ອນ ລືມເລີຍຄັບ.
ເອົາຜົມໄປນີ້ມາໄປນີ້.
ໂອເຄ.
ເພິ່ນກຳລັງເບິ່ງອ້າຍເພິ່ນເຮັດຢູ່. ຍັງໄດ້ຮຽນອີກຫຼາຍຢູ່. ເຮັດຊ່ອຍສອງໜຸ່ມ ເຮັດຊ່ອຍກັນ.
นั่นแหละเนาะ
อันนี้ก็ปล่อยให้อ้ายเพิ่นสอนน้องไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชมทางช่องกาน้าตาอ้นเด้อจ้า ฝากช่องบ่าวภาพแหน่เด้อ บ่าวภาพ ขอฝากช่องแหน่ เอา
ฝากช่องเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวภาพพาซิว
ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้า มือใหม่ มือใหม่
นี่ก็ลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย